顔が見れればそれだけでいいんだよ。君がそばにいるだけでいつも勇気もらってた。
โอเคครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เพิ่งตื่นเลยตอนเนี้ย <laughs> โอเค เมื่อกี้ได้ไปเห็นเม้นต์มาเม้นต์หนึ่งนะ พอเห็นปุ๊บก็คือวิธีการเติม VIP ใช่ไหม การเติมมันค่อนข้างง่ายนะ เพิ่งตื่นด้วย วิธีการเติม VIP มันง่ายมากนะฮะ แต่ว่าเรื่องสอนเติม เหรียญโกของตัวนุตคุนะฮะ ผมยังสอนไม่ได้นะ เพราะไม่มีตังค์นะครับ แต่ว่าวิธีการเติม VIP ถ้าเกิดว่าคุณรู้วิธีการเติมตังค์แล้ว การเติม VIP ก็ง่ายนะฮะ นั่นก็คือ การเติมซื้อของในเนี้ยมันจะบวก EXP นะ อย่างเช่นเนี่ย คุณดู500 เหรียญโกนะฮะ มันจะบวก 300 EXP ซึ่ง 300 EXP มันก็จะมาสะสมในแต้มตรงนี้นะครับ เมื่อแต้มเมื่อคะแนน 300 ใช่ไหม คุณก็น่าจะอยู่ประมาณVIP 2 ถึง 3 นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเองตามจำนวนที่เราซื้อนะฮะ ยิ่งเราซื้อเยอะ มันก็จะยิ่งให้เยอะนะฮะ หรือมาเติมเจมนะฮะ มันก็บวกเหมือนกัน ก็ดูเอา มันก็มีVIP EXE นี่แหละ EXE อะไร EXP นั่นแหละ วิธีการเติมง่ายมากนะ หรือไม่ก็มาเติมจากเหล่าอีเวนต์ต่างๆนะครับ อย่าง อีเวนต์ตัวเนี้ยนะครับ มันก็จะมีที่ shop อยู่ เอ้ย ขอโทษครับ ผิดอีเวนต์นะฮะ <laughs> อีเวนต์นี้มันไม่มีให้เติมที่บวกVIP นะ หรือไม่ก็มาจากพวกกิจกรรมพวกนี้นะฮะ นี่นะฮะ การเติมเนี่ย นี่เห็นไหม มันบวก XP นะครับ นี่ มันก็บวกตามจำนวนเลยนะฮะ มันแล้วแต่ที่คุณจะเลือกซื้อเลยนะ คุณจะเลือกซื้ออันไหนมันก็จะ ได้ XP ตามที่มันบอกนะ ส่วนตรงนี้ก็บวกเหมือนกัน 300 XP ในราคา 500 โกเนาะ ส่วน VP EXP 800 นี่ก็ในราคา 1,000 เหรียญนะฮะ โอเค ก็สรุปกันง่ายๆเลยก็คือการซื้อของในเกมนะครับ การซื้อของในเกม คุณเติมเจม คุณก็ได้ ตัว VIP แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องสมัครหรือว่าต้องเสียเงินเพิ่มนะ คุณแค่เติม และคุณก็ซื้อของในเกมแค่นี้มันก็จะบวกเอง นี่แหละ แค่นี้แหละ ง่ายๆ สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้เนาะ ไปละ บาย